มาดูคนราศีสิงค์ค่ะ เกิด สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบหก กันยานะคะ การงานดวงชะตาของชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เนื้องานจะไม่เหมือนเดิมค่ะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย แต่โดยรวมถือว่าดีไม่มีปัญหาติดขัดอะไรค่ะ การเงินช่วงเดือนนี้การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ เพราะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ในช่วงนี้ แถมมีโอกาสได้ลาภจากการเสี่ยงดวงอีกต่างหากค่ะความรักสำหรับคนมีคู่ แม้ว่าความรักจะไม่ได้หวานชื่นเหมือนช่วงแรกๆนะคะ แต่นะคะ สิ่งที่เราคบกันมานะคะ ความผูกพันและความห่วงใยนั้น มันยิ่งนานวันมันก็ยิ่งมากขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสได้ลองทำความรู้จักหรือว่าศึกษาดูใจใครบางคนแบบเงียบๆไม่ได้เปิดเผยค่ะ เสริมดวงขอแนะนำให้คุณหาโอกาสทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ก็ได้บุญเช่นกันค่ะอานิสงส์จากการทำบุญจะส่งให้ปัญหาใหญ่กลายเป็นปัญหาเล็กนะคะ ส่วนปัญหาเล็กๆก็จะหายไปเลยค่ะ